สวัสดีครับ วันนี้จะพา มาดู ต้นแตงนะครับ แตงกวา เพาะไว้นะครับ ครับกำลังปลูกใหม่นะครับ แตงกวา อายุการปลูกก็อยู่ประมาณ สี่ห้า วันนะครับ ครับโตเร็วมากนะครับ ปลูกไว้กินนะครับ ครับ แตงกวานะครับ โตเร็วครับ โตอีกสักคืบหน่อย ก็จะแยกมาใส่กระถางไว้นะครับ แยกใส่กระถาง เพื่อที่จะ ไม่ต้อง ไปชิดกันมากนะครับต้นเขาจะได้ไม่ชิดกันมาก ก็จะใส่กระถางไว้นะครับ กระถางหนึ่งนะครับนี่ครับ นี่ก็เพาะวันเดียวกันนะครับ หนึ่งต้น สองต้นสามต้นสี่ต้น เพาะวันเดียวกันโตขึ้นครับ ครับ มาดูอีกนะครับ ใส่ขวดพลาสติกไว้นะครับสองต้น นี่ก็สองต้นเหมือนกันนะครับ โตขึ้นอีกสักหน่อยก็จะ ใส่กระถาง ไว้ให้ สวยๆนะครับกระถางละ หนึ่งต้นสองต้นนะครับ สวยไหมครับท่านผู้ชม นี่ก็แตกเหมือนกันนะครับหนึ่งต้น สองต้น แล้วก็ เป็น เล็กๆนี่ก็กายเล็กๆนี่ก็จะเป็น แมงลักนะครับ ภาษาอีสานเราเรียกผักอีตู นะครับผม เพาะไว้นะครับกำลังโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครับ โตขึ้นอีกประมาณสักคืบนะครับ สักสิบห้าวันก็จะได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ก็จะได้ หยอดปุ๋ยลงสักหน่อย เพื่อที่จะได้สวยงามเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับ ช่วงนี้ยังอ่อนอยู่นะครับยังใส่ปุ๋ยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้นเขาจะเค็ม นะครับมาดูอีกนี่นะครับ นี่ก็แมงลักเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะครับผมยังไม่ได้กล้าลง กระถางหรือแปลงนะครับ ยามว่างผมก็จะเพาะกล้า ทิ้งไว้นะครับ นี่ครับอีกกระถางหนึ่งสามต้นนะครับ หนึ่งสองสาม สามต้น กำลังขึ้นในสวยงามนะครับ ครับ สวยงาม เม็ดเขาครับ สวยงามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมไปแล้วครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ